อัปเดตข่าวงานมหกรรมไหลเรือไฟโลกครั้งแรกที่นครพนมค่ะ จากอุบัติเหตุขณะชักลากเรือไฟเทิดพระเกียรติ ซึ่งเป็นเรือไฟโชว์หลักที่เสาหักไปนับ10ต้นประคองเข้าฝั่งห่างจากจุดจอด 4-5 กิโลเมตรเลยทีเดียว ล่าสุดจากการสอบถามประธานบอลประธานชมรมเรือไฟนครพนม ได้ความว่าไม่สามารถซ่อมได้ จึงปิดฉากเรือสวยๆ ที่ปล่อยพลุไฟสวยๆ ได้แสดงไปเพียง4รอบด้วยกันค่ะ วันนี้เรือไฟธาตุพนมฉายาราชาแห่งพลุไฟ ได้ลงมือลงตะเกียงไฟจากกระป๋องกาแฟ พร้อมทั้งบรรจุน้ำมันที่แต่ละซุ้มจะมีสูตรลับของตัวเอง มาดูซุ้มเรือไฟจากท่าอุเทนกันบ้างกำลังทำตะเกียงไฟและทำเลือดลาย และจุดเด่นเรือไฟท่าอุเทนก็คือเป็นเรือไฟไฮบริดเลยทีเดียว เป็นลำแรกที่ประกวดประเภทสวยงามแล้ว ยังทำให้เคลื่อนไหวได้ด้วย แม่เจ้าคิดได้ยังไง สุดยอดไอเดียทีเดียวค่ะ มาดูเรือไฟตัวเต็งประเภทเคลื่อนไหวได้หรือประเภทความคิดสร้างสรรค์ เรือไฟยักษ์จากเมืองปลาปาก ปีนี้น่าจะสู้กันระหว่างสองเมืองปลา เป็นการชิงชัยระหว่างเมืองหุ่นปลายักษ์สีสงครามกับปลาปาก ใครจะอยู่ใครจะไปใครจะคว้าแชมป์มาลุ้นกัน แต่ต้องระวังตาอยู่อย่างบ้านแพงให้ดี หลายไม่ธรรมดา วันนี้เรือไฟปลาปากขนคนมาถึง 8 หมู่บ้านกันเลยค่ะ มาแอบดูตาอยู่เรือไฟจากบ้านแพงกันบ้าง หวังเป็นม้ามืดปากหน้าตัวเต็งคว้าแชมป์ให้ได้ ที่เด็ดคือไม้พายยักษ์และเคลื่อนไหวได้ไม่ต่ำกว่า 20 จุดเลยทีเดียว แม่เจ้าเราเจอพญาม้ามืดแล้วค่ะในปีนี้ มาดูโซนเรือไฟหน้าโบสถ์นักบุญอันนาหนองแสงกันบ้างค่ะ เรือไฟจากนาทมขึ้นลายกันแล้ว อยู่ติดทางจักรยาน ถ้าผู้ชมจะได้ชมจากริงไซด์เลยทีเดียว ใกล้กว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ เรือไฟลำต่อมาเป็นแชมป์เก่าประเภทสวยงาม ตัวเต็งจากโพนสวรรค์ ปีนี้หมายจะป้องกันแชมป์ให้จงได้กำลังทำตะเกียงเรือไฟ ต้องบอกว่าปีนี้ลายสวยมากๆ ไม่เต็งยังไงไหว มาดูเรือไฟแชมป์เก่าอีกลำ เรือไฟสีสงคราม แชมป์ประเภทเคลื่อนไหวได้ ปีนี้จัดหุ่นปลายักษ์มาโชว์เลยทีเดียว จุดเด่นจัดปลาที่เคลื่อนไหวได้บนเรือไฟยักษ์ที่ยาวกว่าใครเพื่อนถึง 100 เมตรเลยทีเดียวค่ะ ส่วนเรือไฟลำแรกที่ออกเป็นเรือไฟนาว่า ชูพยากับแก้ที่ซุ้ม ปีนี้จัดเรือยักษ์ยาว 80 เมตร ต้องบอกว่าปีนี้ไม่มีใครเกินกันเท่าไหร่ค่ะ มีโอกาสชนะกันได้ค่ะ ไม่มีสุขใดสุขใจเท่าริมแม่น้ำโขงนครพนมค่ะ สุขที่สุดต้องริมแม่น้ำโขงนครพนมค่ะ มาร่วมสืบสานและต่อยอดประเพณีอันดีงามนี้ไปด้วยกันกับงานมหกรรมไหลเรือไฟโลกครั้งแรกที่นครพนมค่ะ